ลุง ทำไมคนแก่เขาชอบเชื่อคนอื่นมากกว่าลูกหลานตัวเอง
ลุงว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่อยากเชื่อหรอก แต่เขาชินกับความเป็นลูกของแก
ยังไงอะลุง เป็นลูกมันก็เลยไม่น่าเชื่อถือแบบเนี้ยเหรอ
คนเป็นพ่อแม่เขามีภาพที่ติดอยู่ในหัว ว่าเขาเป็นคนสอนทุกอย่างให้ลูก พอวันหนึ่งลูกโตขึ้นมากลับเป็นฝ่ายมาบอกว่าอันนี้ไม่ถูก มันก็เลยเหมือนบทบาทสลับกัน จากผู้รู้กลายเป็นผู้ต้องเรียนรู้
อ๋อ มันก็เลยจะรู้สึกเสียหน้าหรือเสียการควบคุมไปอย่างเงี้ยเหรอลุง
ลุงว่าอาจจะเป็นความรู้สึกกลัวก็ได้ กลัวว่าลูกจะเห็นว่าเขาไม่เก่งเหมือนเดิม แต่เวลาคนอื่นพูดเขาจะไม่มีความรู้สึกกลัวแบบนี้
งั้นถ้าหนูอยากให้เขาฟังอะหนูต้องทำยังไงอะลุง
อาจจะต้องเริ่มจากการฟังก่อน อยากให้ใครเชื่อเรา ต้องทำให้เขาสบายใจที่จะรับฟังก่อน อย่าเริ่มด้วยการทำให้เขาดูเป็นคนผิด พอเขาเปิดใจรับฟัง ค่อยแชร์ข้อมูลแบบที่ไม่ไปสั่งสอน
อืมแล้วถ้าลองแล้วแต่ยังไม่รอดอะลุงแบบก็ยังทะเลาะกันอยู่ดีอะ
แกต้องลองถามตัวเองก่อนว่าตอนนั้น แกอยากให้เขาลองฟังหรืออยากบังคับให้เขาเชื่อเลย
ต่างกันยังไงอะลุง
ก็ถ้าอยากให้ฟัง แกก็คงไม่หงุดหงิด ถ้าเขาฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจ ถ้าแกอยากให้เขาเชื่อเลย แต่เขาดูไม่เชื่อขึ้นมา แกก็จะหงุดหงิด ว่าทำไมเรื่องแค่นี้ถึงไม่รู้ ทำไมไม่เชื่อลูก ทั้งที่จริงเขาอาจจะต้องการเวลาเพื่อทำความเข้าใจก่อนก็ได้
อืมก็จริงนะลุง
ดูอย่างแกสิ ลุงให้เวลาแกมาจะสามสิบปีแล้ว ยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย